นี่ค่ะ เป็นทางเป็นป่านะคะ ยายก็จะเดินเข้ามาหาเห็ดหูหนู นี่แหละค่ะ เห็ดหูหนูจะอยู่อย่างนี้ เจอเยอะเลยอะ่ะ <laughs> โอ้ย มาค่ะ มาดูเห็ดหูหนู ยายเข้าไปหาเห็ดหูหนูก่อน โอ้ย ตายแล้วเยอะเลยอะ่ะ โอ้โห เต็มไปหมดเลย เดี๋ยวยายเก็บก่อนเนาะ นี่ก็ใช่เนี่ย เนี่ยเขาจะอยู่แข็งเด็กเลย แต่ก็กินได้นะคะ กินได้ ยายก็เพิ่งเก็บนี่แหละค่ะ ปีนี้ รู้ได้ยังไง เขาชื่อยูดาสเอือนะคะ ซึ่งแปลว่าหูของยูดาส โอ้ยตายละ ยายมาหาจนเจอค่ะ เพราะว่ายายอ่านหนังสือดูนะ นี่ค่ะ ยายอ่านหนังสือดูจะเกิดอยู่กับต้นอะไร เขาก็บอกว่าเกิดอยู่กับต้นดอกไม้ชนิดหนึ่ง โอ้ยเนี่ยเต็มเลย <laughs> โอ้โหหาไม่ยากเลยค่ะ <laughs> เดี๋ยวยายข้ามไปฝั่งนู้น โอ้ยดูต้นนู้น เต็มไปหมดเลย รถจอดอยู่นู่นค่ะ โอ้ของเดนมาร์กหากินได้ตามขอนไม้นี่แหละค่ะ เยอะ เยอะจริงๆนะพี่พ่อแม่พี่น้อง โอ้ยยังไม่แข็งเด็กเลย <laughs> แข็งก็กินได้นะยายว่าให้เขาละลายก่อน โอ้โห นี่ค่ะ เอาไปผัดขิง โอ้ยหมานหมานหมาน โอ้ยแต่หนาวนะคะ หนาวนะคะพ่อแม่พี่น้อง หันมาทางนี้อีก นี่ค่ะ ขอนเดียวกันนี่แหละ โอ้โห วันนี้อากาศติดลบนะคะ อากาศติดลบ โอ้โห ยายรู้ที่แล้ว <laughs> บุญพาวาสนาส่งขับเดาๆสุ่มๆมาค่ะ หมดหรือยังคะ บอกยายด้วย หมดแล้วเนาะ ไปดูที่ใหม่กัน นี่ค่ะ โปรดสังเกตนะ เดี๋ยวยายจะ เนี่ย เป็นต้นไม้ที่ตาย ล้ม แล้วก็มีตะไคร่น้ำขึ้น แล้วก็อยู่ในป่า ข้างทางก็ได้ นี่แหละค่ะ ลองเข้าไปดู จะมีช่วงฤดูนี้ค่ะ จะมีพฤศจิกาจนถึงมีนานะ ยายว่า โอ้ย แข็ง โอ้ย ได้เยอะยัง นี่ ไปดูอีก ไปดูอีก ไปดูข้างใน โอ้โห จะต้องเป็น สังเกตดูจะต้องเป็นต้นเขียวๆนะ มีตะไคร่น้ำนะคะ แล้วก็ล้มระเนระนาดเนี่ยยิ่งดี โอ้ย เนี่ยเห็นไหม อันไหนเขียวๆเนี่ย น่ะเขากำลังจะขึ้น เมื่อกี้เห็นอยู่แวบๆ ต้นเมื่อกี้เนี่ย ว่าจะเก็บไม่ได้เก็บ ต้นนี้น่ะ ที่เรานอนอยู่นี่ไง นี่ นี่ เห็นไหมคะ เขาก็ขึ้นอยู่อย่างเงี้ย เห็นชัดเลยว่าเป็นเห็ดหูหนู อันนี้อีก เนี่ยท่อนอย่างเงี้ย โอ้ย นี่เห็นไหม ข้างล่าง ข้างล่าง นี่ นี่ มีอีกไหม ตรงนั้นไงที่ยายเก็บไปแล้วเลี่ยมไป โอ้โห นู่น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 อีก อ๋อ ทำไมเข้ายากจังอะ โอ้ย ตายละ นู่นค่ะ เดี๋ยวยายพาไปดู โอ้ย ยากจริงๆเนาะ ต้องมุด นี่ นี่เห็นไหม นี่ นี่ค่ะ มันจะอยู่อย่างนี้ จากนั้น โอ้ย นู่นอีก โอ้ย ตะกร้า <laughs> นี่แหละค่ะ จะอยู่อย่างป่าอย่างนี้นะคะรกๆรกนิดนึง แต่ก็ โอเคอยู่ เมื่อกี้เห็นอยู่แวบๆ ตรงไหนก็ไม่รู้ เออเออเออ เออ น้ำ น้ำค่ะน้ำ นี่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  อ๋อเจอแล้วเจอแล้ว ป่ะป่ะป่ะ เฮ้ย แทนที่จะเห็นตอนทางเข้าละ แต่ต้องระวังหนามเด้อ นี่ พ่อแม่พี่น้อง อาจจะซูมเก็บสิคะ รออะไร โอ้ย ดู หนามทั้งนั้น หนามทั้งนั้น นี่แหละค่ะ ที่ได้มา ประมาณครึ่งกิโลหรือกิโลหนึ่งนี่แหละค่ะ แล้ว ขับมาถึงก็ละลายพอดี นี่ แต่ก็ยังมีเศษอะไรอยู่นะคะ มีเศษอยู่ นี่ตอนที่เก็บนะมันยังแข็งนี่ค่ะ ยังเป็นน้ำแข็งอยู่ น้ำแข็งเขาจะเกาะตามใบ <laughs> ตามใบเห็ด มาเขาก็จะนุ่มเหมือนเดิม นี่ค่ะ เห็นไหมคะ น้ำแข็งยังอยู่ แล้วยายก็จะเอามาล้างนะคะ เดี๋ยวเอามาล้างกัน โอ้โหดูดิ ใหญ่ๆทั้งนั้นเลย นี่ค่ะ ผัดอะไรล่ะ คือ ที่จริงคนเดนมาร์กไม่นิยมกินนะ ไม่นิยมกินมีแต่คนไทย แล้วเขาก็เป็นเห็ดหูหนูค่ะ เป็นเห็ดหูหนูเนี่ย มีดอกรุ่นๆเนี้ยอร่อยยายว่ากรุบๆดี
เหมือนหูคนเลยอ่ะเขาต้องเรียกหูยูดาสนะคะยูดา <laughs> นี่ค่ะอุ้ยดูสิ ไปเก็บมา สุดยอด นี่แหละค่ะที่ยายได้มาวันนี้ ก็ เอาไปตากแห้งนะคะ ตากแห้ง ให้เขาแห้งหน่อย แล้วก็เอาไปแช่ช่องแข็ง หรือไม่ก็ให้แห้งเลย เหมือนที่เห็ดหูหนูบ้านเรา ยายต้องรีบไปซื้อไอ้ที่ว่า เขาทำไอ้นี่แล้วล่ะ ที่เขาทำเอาน้ำออกอะ ดีไฮเดรตหรืออะไรเนี่ย ดูสิคะ น้ำแข็ง <laughs>
และคลิปต่อไปยายก็จะมาแชร์วิธีทำผัดขิงนะคะ